โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคู่ SikaDus กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเติม FreeFire แบบคุ้มๆนะครับ เติมยังไงให้คุ้มนะ วันนี้ผมก็จะมาสอน สี่สิบ บาทได้ สี่ร้อย เพชรนะครับ อืม ฟังไม่ผิดนะครับ สี่สิบ บาทได้ สี่ร้อย เพชร ปกติเราต้องเติมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ถึงจะได้ สี่ร้อย เพชร คือว่ามันประหยัดไปมากเลยนะครับ ประหยัดต้นทุนเราไป หนึ่งร้อย เลย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เราเสียแค่ สี่สิบ บาทได้ สี่ร้อย เพชร โห สุดยอดจริงๆนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมแจกเพชรทุกคลิปเลยนะครับ หกสิบแปด เพชรนะ แค่ เม้นไว้เดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มคอมเมนต์นะครับ ก็ไปดูในเพจ Facebook ผมได้นะ SikaDus Game นะครับ โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะไปสอนเติมนะครับ ผมก็จะพาไปดู กิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม แรปเปอร์มายาลาบนะครับ เป็นชุดลายเสืออันใหม่นะ โคตรโหด สวยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมนี้นะครับ อืม ก็ไปเลยกันเลย โอ้ยครับ ก็มาถึงหน้ากิจกรรมกันแล้วครับ เอฟ เอ ซี ที โฟร์ นะครับ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กันนะ ห้องแรก โอ้โห ยี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีทั้งหมด สาม ห้องให้เราเลือกนะครับ ก็เราต้องซื้อของขั้นต่ำที่ระบุไว้นะครับ ถึงจะซื้อของในกิจกรรมนี้ได้นะครับ ถ้ามีแค่ ห้าร้อย เพชรก็ซื้อไม่ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ทำไมผมได้เกลือจัง เห็นข้างบ้านผมนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อขั้นต่ำ สองร้อย เองนะครับ ก็ เราไปเข้าห้องที่สามกันเลยนะครับ รู เอ้ย เออ ไม่อ่านดีกว่า ก็เข้าไปเลยนะครับ ห้องที่สาม คุณยืนยันที่จะเข้าห้องปริศนา โอ้โห ชุดมายาลาบอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า เพชรนะครับ แล้วก็ ชุดนินจา สองร้อยสามสิบสาม เพชร โอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มเกิน แบ็กสูท สามร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร โห มีแต่คุด เอ้ย มีแต่ชุดคุ้มๆนะครับผม โอ้โห ต้องจัดแล้ว แต่น้อยเกินไปเปล่า ผมอยากได้ชุดไทยอ่ะ เอ้ย แต่มันมีไอ้ reset อยู่ข้างล่างอยู่นะครับ reset ฟรี ไม่ต้องใช้เพชรนะครับ นี่นะครับ เราก็ดูระบุราคา ราคารวมปัจจุบันนะครับ เราต้องซื้อให้เกินราคาใช้ขั้นต่ำนะ ถ้าซื้อต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับผม ต้องซื้อให้เยอะนะ ก็แพงนะ แปดร้อย เท่าไหร่นะ แปดร้อยสามสิบเจ็ด เพชร ก็แพงนะ แต่ไม่แพงหรอก เพราะว่าเรามีกิจกรรมนะ ซื้อเพชร เท่าไหร่ สี่สิบบาทได้ สี่ร้อย เพชรนะครับ โอ้โห มันดูแบบเป็นชุด ชุดราคาถูกเลยนะ ที่ผมดูมา โอ้ยครับ แล้วก็ซื้อเลย สองชุดนี้ หล่อๆเหมือนกันเลย มา ยินดีด้วยคุณได้รับไอเทม เอ้า ห้องปิด เดี๋ยวผมลองไปห้อง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับว่า จะมีชุดอะไรบ้าง สวยๆเปล่า เยส มีชุดไทยด้วยนะครับ โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะห้องเนี้ย แต่เพแพงเกินไป เดี๋ยวผมลองกด refresh ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นไง โอ้ยครับ ครั้งต่อไปก็จะเสียอีกสิบเพชรนะ ชุดก็ยังอยู่นะครับ ก็ คุ้มอยู่นะครับสำหรับใครที่จะ มีหลายห้องที่ลดราคาเยอะๆนะครับ ก็มาซื้อได้นะ แต่สำหรับผม มันเยอะเกินนะครับ แบบมันให้ซื้อขั้นต่ำเยอะเกินนะครับ ผมซื้อไม่ไหวอะ โอ้ยครับ ก็ให้ทุกคนออกเข้าใหม่นะครับ ออกเกมเข้าใหม่นะ กฎหมายก็ไปอยู่ที่กล่องของเรานะครับ กล่องจดหมาย นี่นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ที่ผมจะมาบอกนะ สี่สิบบาทรับ สี่ร้อยเพชรนะครับ ปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ก็คุ้มนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ผมก็จะมาบอกนะสำหรับใครที่เติมไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นเราไปรับชุดกันก่อนนะ เยส แบ็กสูท กับชุดมายาลาบ มา โอ้โห ผมได้ชุด แบ็กสูทเฉย ก็ใช่ครับ ผมซื้อนะครับ โอ้โห สวยเกิน ชุดที่สอง โอ้ย ผมชอบหมวกกับกางเกงอะ เท่ดี จ้าบนะครับ เนื้อผ้ามันจ้าบมาก จ้าบจัด โอ้ยครับ แล้วก็ไปเข้าที่ห้องแต่งตัวนะครับ กดไปที่แพ็กเกจ และกดเปิดได้เลยนะครับ มันก็ให้เป็นแพ็คนะ แพ็กเกจมาก่อน ก็อยู่ที่เราจะเลือก เออแต่ผมเปิดเลยอะไรแล้วกัน ชุดไมลาบเนี่ย กดใช้ทันทีนะครับ โห เท่เกิน แล้วเป็น ชุดที่ถูกมากเลยนะครับ อีกอันผมก็จะรอเลซี่ล็อกซี่นะ ผมชอบทรงผมนะ อุ้ย อย่างสวย เอาแบบไม่ใส่หน้ากากแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของมายาลาบนะครับ ก็อย่าลืม ทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ถูกมากนะครับ พร้อมกับกิจกรรมเติมเพชรอันใหม่นะครับ ก็ เบาราคาไปได้นะครับ เบาราคาลดลงไปได้อยู่นะครับ ก็โอเคครับ ผมก็จะไปสอนวิธีการเติมกันเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Airpay นะครับ มันต้องใช้เชื่อมกับ Airpay นะ ไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ผม สอนวิธีเชื่อม Airpay กับ Google Pay อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ไปสอนเติมกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราต้องมีต้นทุนในราคาทั้งหมด เจ็ดสิบบาทนะครับ ถึงจะสามารถเติม สี่สิบบาทได้ สี่ร้อย เพชรนะ โอเคครับ ก็ให้เราซื้อในราคา สามสิบห้า บาทไปก่อนนะครับ ครั้งแรกนะ เราต้องซื้อในเกมไปก่อน สองครั้งนะครับ นี่เราจะมากดครั้งแรกก่อนเลยนะ ก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ผมสอนเยอะ เยอะอยู่นะสำหรับ Airpay เนี่ย โอเคครับ ก็ชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ต้องไปเติม อีกรอบนะครับ ก็คือครั้งที่สองนะ เติมอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ครั้งที่สองก็เติมอีก สามสิบห้า บาทนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะเติม สามสิบห้า บาท <laughs> สามสิบห้า บาททั้งหมดนะครับ สี่ครั้งนะครับ เติมสี่ครั้งนะ โอเคครับ ก็เติมเสร็จแล้วนะครับสำหรับสองครั้งนะ ต่อไปเราก็ไปเข้าแอป Airpay นะครับ เข้าสู่แอป Airpay นะ โอเคครับ เข้าแอป Airpay นะครับ กดไอ้รูปสีแดงนะครับ โปรโมชั่น คำว่าโปรโมชั่น แล้วก็กดคำว่าเติมเกมนะครับ สีแดงเหมือนเดิม จากนั้นกดอันแรกนะครับ FreeFire นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมของแอป Airpay นะครับ เราซื้อไปนะเราซื้อมาแล้วนะครับสองรอบ เราจะได้เงินคืนอีกห้าบาท และก็ครั้งที่สองได้คืนอีก ยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็จะเป็นสามสิบ เรากดซื้อสองรอบสามสิบห้าบาท สองรอบนะใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเจ็ดสิบเราได้คืนมาสามสิบ ก็เสียไปแล้วนะครับสี่สิบบาท เข้าใจไหมครับสี่สิบบาทนะ โอ้ยครับ ก็พาไปดูเงินข้างนอกนะ นี่นะครับ ก็เหลือหกสิบสองบาทนะครับ เราก็มาซื้ออีกรอบนะครับสามสิบห้าบาทซื้ออีกรอบ โอ้ยครับ แล้วก็มาซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นซื้อสามสิบห้าบาท ได้คืนอีกสามสิบห้าบาท รอบที่สามนะ ต่อไปรอบที่สี่ซื้อสามสิบห้าบาท ก็ได้คืนอีกสามสิบห้าบาทนะครับ ก็เราเสียทั้งหมดสี่สิบบาทนะครับ ได้สี่ร้อยเพชร ก็คือเราซื้อสี่ครั้งครั้งละหนึ่งร้อยเพชรใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็ไปรับเงินในแอป Airpay ต่อนะ โอเคครับ ก็ให้ทุกคนเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะ แต่กิจกรรมเนี่ยเราต้องมีต้นทุนก่อนนะครับเจ็ดสิบบาทที่ผมบอกไปตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ ต้องมีต้นทุนเจ็ดสิบบาทถึงจะทำได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็รับเงินสามสิบห้าบาท ครั้งที่สามนะครับ ต่อไปก็เหลือครั้งสุดท้ายนะครับ เราจะเติมครั้งที่สี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้สี่ร้อยเพชรนะครับผม โอเคครับ เราก็มาเติมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือสามสิบห้าบาท ก็จะครบสี่ร้อยเพชรนะครับ อืม ก็ตามนั้นนะครับ ที่ผมอธิบายไป ถ้างงก็ โอ้ ก็จะว่าไงนะครับ ก็ ก็เตรียมเงินไว้นะครับ เจ็ดสิบบาทแค่นั้นแหละครับ ผมก็เติมตามที่ผมบอกได้เลย สำหรับใครที่งงนะ โอ้ยครับ ก็ซื้อเสร็จนะครับ ก็จะมีเติมเงินสะสมให้เราด้วยนะครับ ที่เราเติมสะสมนะ ผมเติมสะสมมาแล้วสองร้อยเพชร ผมเติมอีกสี่ร้อยเพชรนะครับ ก็ ก็จะได้กิจกรรมอันนี้นะ โหห้าสิบเพชรอะอย่างคุ้ม คุ้มเกินวันเนี้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปเราก็ไปรับเงินใน Airpay ต่อนะครับ ครั้งสุดท้าย โอเคครับ ก็เข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ผมบอกไปตั้งแต่อันแรกนะ โปรโมชั่น แล้วก็กดคำว่าเติมเกมนะครับ แล้วก็กดอันแรกเลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เราจะรับสามสิบห้าบาท โอเคครับ ภารกิจเราก็จะเสร็จสิ้นนะครับผม สี่สิบบาทได้สี่ร้อยเพชรนะครับ ก็นำแต้มมาแลกของรางวัลได้นะครับ ในของ Airpay นะ เขาก็ยื่นเวลาออกไปอีกนะครับ เป็นหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนก็จะหมดสิ้นเดือนของกรกฎาคมนะครับ เผลอๆเขาอาจจะยื่นไปอีกนะครับ ผมเห็นยื่นมาทั้งหมดสี่เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาเล่น FreeFire นะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนเติมนะ โอเคครับ ผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเติม สี่สิบ บาท ได้ สี่ร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรม The Rapper นะครับ ชุดที่สามแล้วนะครับ สองชุดแรกแพงเกินนะครับ ผมเลยไม่ได้ทำออกมานะ โอเคครับผมสำหรับใครที่คลิปผมไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็ให้กดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่ด้วยนะครับ มันก็แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะ โอเคครับ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับ เพียงแค่สามวันนะครับ โอเคครับ ก็ฝากเอาลิ้นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมแจกเพชรทุกคลิปนะครับ เพชรละ เฮ้ย คลิปละ หกสิบแปด เพชรนะครับ คอมเมนต์ชื่อบวก ยู ไอ ดี ไว้ล่างข้างล่างนะครับ แต่ผมก็จะสุ่มแจกนะครับ ไปดูในเพจ Facebook ผมได้นะครับ SikaDus Game โอเคครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Goodbye my love.